แวะมากันนะครับ เนี่ยแถวเอ่อภูหินล่องกล้า สวยมากเลยครับช่วงนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นหน้าผา ทุ่งดูทุ่งดอกกระดาษนะครับ มาเนี่ยวิวตรงนี้สวยมาก เห็นขุนเขาเห็น ป่าสน ข้างบนก็เป็นทุ่งดอกกระดาษ ก็มีทุ่งดอกกระดาษด้วย แล้วก็ มี ของขายของที่ระลึก เป็นทุ่งกว้างๆสวยนะครับ นี่ อาจจะย้อนแสงไปหน่อย แล้วก็ ทางเดินลงนะ ทางเดินลงไปทุ่งดอกกุหลาบ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย มันจะชันๆหน่อย ชันหน่อยแต่เดินระวังด้วยครับ เดินระวังด้วย จะมีทางเดินลงไปเรื่อยๆ ครับ เป็นหน้าผา ข้างๆนี่เป็นหน้าผานะครับ
ที่ตรงนี้ตรงนี้สวยมากเลยปุ๋ม บอกมาว่า ปุ๋มมายืนตรงนั้นเห็นบอกทางนี้มันสีแจ้ง สวยสวยสีเขียวมันงามนะยืนดีๆแล้วลูกเด้อ แม่บ่รู้แต่แม่หูแต่ว่ามันงาม เออยืนแนวเลย หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวมาจะท่าหัวอีกแล้วนะยืนตรงนี้แหละไม่ต้องหนีไปไหนเออเออ หนึ่ง สอง เอาอีกพอ
นี่ครับ เป็นทาง สวยครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ กล้องไม่ได้ปรับเลยเลย ถ่ายตรงสดๆเลย มีบันไดลง มาทางนี้นะครับ บันไดลง ต้นอะไรเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์นะครับ ต้นอะไร ครับ เป็นหน้าผาแล้วก็เป็นต้นดอกกระดาษสวยๆเลย ถ่ายรูปได้สวยๆเลยครับ แวะมาเที่ยวกันนะครับภูหินล่องกล้า แวะมาเที่ยวกัน <coughs> ดูนะครับ สวยมากครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับนู่นเลยเป็นหน้าผา เป็นหน้าผาแล้วก็เป็นทุ่ง นะครับ ไม่ผิดหวังครับเข้ามาไม่ผิดหวังเข้ามาหน่อยเดียวครับจากอุทยาน แห่งชาติภูหินร่องกล้าหน่อยเดียว ครับ ครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ